พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์ ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์ จะขอนำเสนอคำสอนหลวงตา นำมามอบนำมาบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย และก็เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ฟังท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับทางเรานั้น ทางเรารบกวนเวลาอันมีค่าของท่านกระทำให้กับทางเราด้วย และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งหรือรูประฆัง เพื่อที่ท่านนั้นจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราว ที่เรานั้นจะได้นำเสนอแก่ท่านในครั้งต่อๆไป และเมื่อทุกคนฟังจบแล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ร่วมกันแชร์ ออกไป เพื่อให้ทุกคนนั้น ได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ คำสอนของหลวงตาในคลิปนี้ เราจะนำเสนอ คำสอนของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นคำสอนสั้นๆฟังแล้วได้ใจความฟังแล้วเข้าใจง่าย คำสอนหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ว่า หัวใจ เป็นมงคล ที่สำคัญที่สุด ถ้าหัวใจ ไม่เป็นมงคลเสียแล้ว มีวัตถุมงคลมากมายเพียงใด ก็ไม่มีความหมาย และนี่ก็คือ คำสอนของหลวงตาที่ทางเรานั้นนำมามอบนำบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคำสอนของหลวงตาจะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย และท้ายที่สุดในคลิปนี้ ทางเรา ขออวยพรอวยชัยให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้ความคิดความปรารถนาของท่านเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจากนี้และตลอดไป ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดี พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์